มีเด็กรถไฟมาแล้วก็ยังจะไปอยู่ บนรางอีกนะครับอันตรายนะครับนะ โอ้ อันตรายนะครับเนี่ยกลับแล้วนะครับขบวน556นะครับ พขรสงสัยมีอารมณ์นะครับบีบแตรใหญ่เลยครับ <laughs> มาก่อน418นะครับขบวน556นะครับ มาก่อน418ประมาณ15นาทีได้มั้งครับ418ก็จะเข้าเมืองพลนะครับ วันนี้กลับเร็วอยู่นะครับขบวน556เมื่อเช้าตอนผมถ่ายก็ประมาณ6 โมงเช้านะฮะ ไปก็เหมือนเดิมนะฮะผมว่าน่าจะไม่ได้ดับเครื่อง <laughs> กลับเลยนะฮะ